เรามาดูตอนที่2นะครับหลักการนับเบื้องต้นครั้งที่แล้วเนี่ยเราบอกว่าถ้างานของเราเป็นงานที่เริ่มซับซ้อนขึ้น เราจะมานั่งวาดเส้นวาดแผนภาพกันเนี่ยไม่ไหวแล้วมันเยอะจริงๆเมื่อกี้เราวาดสัก8แต่กำลังดีถ้า16 2คูณ2เป็น4 4 2เป็น16 32อะไรอย่างเงี้ยมันเยอะเราไม่อยากวาดแบบนั้น เราต้องอาศัยหลักการ เพิ่มเติมนะครับหลักการนับเบื้องต้นมันจะมีอยู่2หลักคือหลักการคูณแล้วก็หลักการบวกหนูลองดูนิยามของหลักการคูณหลักการคูณบอกว่าถ้าการทำงานอย่างหนึ่งมี k ขั้นตอนการทำงานขั้นที่1จะสามารถทำได้ m1 วิธีเสร็จทำขั้นที่2ต่อได้ m2 วิธีเสร็จทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งขั้นตอนที่ k ซึ่งทำได้ mk วิธี การทำงานนี้ทั้งงานจะได้เท่ากับจำนวนวิธีย่อยๆคูณกันคือ m1 คูณ m2 คูณ m3 คูณ m4 ไปเรื่อยๆถึง mk ถ้าเอาหลักการคูณนี้ไปใช้กับเรื่องครั้งที่แล้ว เรื่องหัวข้อที่แล้วเวลาเราโยนเหรียญ2เหรียญ1ครั้งเหรียญแรกให้2วิธีเหรียญที่2ให้2วิธี2คูณ2เป็น4เพราะฉะนั้นทั้งงานก็จะได้4วิธี ถ้าเราโยนลูกเต๋า1ลูก2ครั้งครั้งแรกให้6วิธีครั้งที่2ให้6วิธี6คูณ6ก็จะเป็น36คราวนี้มันก็คือหลักการเดียวกันเพียงแต่ เวลาที่มันเยอะขึ้นโจทย์จะไม่ถามหน้าตาแล้วไม่ต้องวาดแผนภาพต้นไม้ดูหน้าตาหรอกคำนวณแค่ค่าตัวเลขก็พอ เพราะฉะนั้นครูจึงสรุปให้ตรงบรรทัดนี้ว่าถ้าเราสนใจเฉพาะตัวเลขว่าได้กี่วิธีหนูก็แทนสูตร แต่ถ้าเขาสนใจหน้าตาผลลัพธ์ว่าเฮ้ยผลลัพธ์มันมีอะไรบ้างอะหนูก็วาดแผนภาพต้นไม้ให้เขา ซึ่งถ้าข้อสอบจะสนใจหน้าตาให้หนูวาดแผนภาพต้นไม้ NS จะไม่เยอะคือจำนวนวิธีจะไม่เยอะ สัก16สัก8เนี่ยสุดๆแล้ว ยกเว้นลูกเต๋า36ซึ่งอันนี้เป็นตัวพื้นฐานที่ยังไงข้อสอบก็น่าจะออก นะครับ ลองดูตัวอย่าง 5.2 ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ข้อสอบชอบออกโยนเหรียญบาทเที่ยงตรง3เหรียญพร้อมกัน1ครั้ง โยนเหรียญบาทเที่ยงตรง3เหรียญพร้อมกัน1ครั้ง จะเกิดผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดกี่วิธี ถ้าเราสนใจเฉพาะ หน้าตาผลลัพธ์จำนวนผลลัพธ์เราก็จะบอกว่าโยนเหรียญแรกให้2วิธีหัวก้อย โยนเหรียญที่2ให้อีก2วิธีหัวก้อย โยนเหรียญที่3ให้อีก2วิธีหัวก้อย มันจำเป็นต้องโยนพร้อมกันมันจำเป็นต้องโยนทั้ง3เหรียญงานเป็น3ขั้นตอนย่อยๆเมื่อโยนเสร็จ3เหรียญงานถือว่าจบก็จะได้8วิธี เนี่ยถ้าข้อนี้โจทย์สนใจจำนวนวิธีเฉยๆหนูก็ตอบเลย8แต่ถ้าโจทย์สนใจหน้าตาเราต้องวาดแผนภาพต้นไม้ให้เขาเหรียญที่1เกิดหัวหรือก้อยก็ได้ ถ้าเหรียญที่1เกิดหัวเหรียญที่2อาจจะเกิดหัวอีกครั้งหนึ่งหรือเกิดก้อย ถ้าเหรียญแรกเกิดก้อยเหรียญที่2อาจจะเกิดหัวกับก้อย ถ้าเหรียญแรกเกิดหัวกับหัวเหรียญที่3อาจจะเกิดหัวก็ได้แล้วก็วาดไล่ไปอย่างนี้ อันนี้คือดูหน้าตานะ แล้วเราถึงมานับว่า อ๋อ เฮ้ย มันก็มี 8 วิธีนี่หว่า หัว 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 ก้อย หัว ก้อย หัว หัว ก้อย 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 หัว หัว ก้อย หัว ก้อย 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 หัว แล้วก็ก้อย ก้อย ก้อย ฟังหรือจดไปนิดนึงว่าโยน3เหรียญ1ครั้งให้ผลลัพธ์เหมือน โยน1เหรียญ แต่โยน3ครั้ง โยน1เหรียญแต่โยน3ครั้ง โอเค 2 3 4 ย่อย อันนี้เราจะสนใจหน้าตาอย่างเดียว ไม่ดูเราจะสนใจจำนวนอย่างเดียว ไม่ดูหน้าตาแหละ 2 ภาคภูมิแต่งตัวออกจากบ้าน โดยมีเสื้อให้เลือก3ตัว กางเกง2ตัว รองเท้า4คู่ ให้หาจำนวนวิธีที่ภาคภูมิจะแต่งตัวออกจากบ้าน เสื้อมี3กางเกงมี2รองเท้ามี4จำนวนวิธีทั้งหมดก็คือ3คูณ2คูณ4เมื่อเขาเลือกเสื้อเสร็จเขาต้องใส่กางเกงต่อ เมื่อเขาใส่กางเกงเสร็จเขาต้องใส่รองเท้าต่อ จำนวนวิธีทั้งหมดก็จะได้24ข้อ3โยนลูกเต๋า3ลูก1ครั้ง ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ถ้า1ลูกครั้งเดียวคือ6วิธี2ลูกก็6คูณ6 3ลูกก็6คูณ6คูณ6ได้216วิธี ข้อ4เพศของบุตร4คน ถ้าบุตรคนเดียวก็2วิธีชายหญิง4คนก็2คูณ2คูณ2คูณ2ทั้งหมด16วิธี ต่อมาหลักการบวก หลักการบวกเขาบอกว่าถ้าการทำงานอย่างหนึ่งประกอบด้วยทางเลือกหลายทาง ทางเลือกนะ และทางเลือกแต่ละทางทำพร้อมกันไม่ได้ จำนวนวิธีที่จะเลือกทำงานนี้จะเท่ากับผลบวกของจำนวนวิธี ของทางเลือกแต่ละทางเลือก หมายความว่าถ้าคุณทำงานเสร็จ1ชิ้นตามที่โจทย์สั่งเนี่ย คุณทำทางนี้ก็ได้ งานก็จบ เฮ้ยทำอีกแบบนึงก็ได้ งานก็จบ หนูต้องคิดแยกกัน แล้วค่อยมารวมกันทีหลัง คือบวกกันทีหลัง ตัวอย่างเช่น หยิบไพ่1ใบจากไพ่ทั้งสำรับ หาจำนวนวิธีที่จะหยิบได้โพธิ์ดำหรือข้าวหลามตัด เขาต้องการไพ่แค่ใบเดียว หยิบ1ใบปั๊บ โพธิ์ดำก็ได้ หรือข้าวหลามตัดก็ได้ แบบนี้ หนูต้องคิดวิธีที่หยิบได้โพธิ์ดำบวกกับวิธีที่หยิบได้ข้าวหลามตัด โพธิ์ดำทั้งสำรับมีกี่ใบ 13 ข้าวหลามตัดทั้งสำรับมีกี่ใบ 13 13บวก13 ก็จะเป็น 26 วิธี เราไม่ได้ใช้หลักการคูณนะ ถ้า คูณ 13คูณ13 มันจะแปลว่าคุณหยิบโพธิ์ดำเสร็จแล้วหยิบข้าวหลามตัดต่อ แต่ข้อนี้เขาหยิบแค่ใบเดียว ให้เป็นโพธิ์ดำหรือข้าวหลามตัด มันก็คือ 13บวก13 26 วิธี ข้อ 2 ภาคภูมิแต่งตัวออกจากบ้านโดยมีเสื้อ 3 ตัว กางเกง 2 ตัว รองเท้า 4 คู่ ถุงเท้า 3 คู่ จงหาจำนวนวิธีที่ภาคภูมิจะแต่งตัวออกจากบ้านโดยใส่ หรือไม่ใส่ถุงเท้าก็ได้ เราถ้าใส่งานก็จบ ถ้าไม่ใส่งานก็จบ เพราะโจทย์ให้เลือกทางใดทางหนึ่ง เราก็ต้องแยกคิดกรณีใส่ถุงเท้ากับกรณีไม่ใส่ถุงเท้ารวมกัน ถ้าใส่ถุงเท้ามันก็จะเป็นเสื้อ3คูณกางเกง2คูณรองเท้า4คูณถุงเท้า3ในวงเล็บนี้ใช้หลักการคูณ เพราะมันบังคับว่าคุณต้องใส่เสื้อ เสื้อเสร็จคุณใส่กางเกง เกงเสร็จคุณใส่รองเท้า รองเท้าเสร็จคุณใส่ถุงเท้า นี่คือกรณีใส่ถุงเท้า กรณีไม่ใส่ถุงเท้า มันก็จะเหลือแค่เสื้อ3คูณกางเกง2คูณรองเท้า4ก็3คูณ2คูณ4ทั้งหมดบวกกันออกมาเป็น96 5.4 ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างดีมากเลย มันเป็นตัวอย่างที่เช็คเซนส์ของเรา ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตมีน้ำอัดลม4ชนิด ชาเขียว3ชนิด ถ้าจะลดหวานให้เด็กไปซื้อน้ำ จงหาจำนวนวิธีที่ ข้อ 1 ซื้อขวดเดียว เป็นน้ำอัดลมหรือชาเขียวก็ได้ ซื้อขวดเดียวเป็นน้ำอัดลมหรือชาเขียวก็ได้ แปลว่าเด็กกลับมาด้วยน้ำอัดลมก็ได้ เด็กกลับมาด้วยชาเขียวอย่างเดียวก็ได้ แต่กลับมาน้ำอัดลม1ชาเขียว1ไม่ได้ เพราะไม่ได้สั่ง2ขวด สั่งขวดเดียว เพราะฉะนั้นจำนวนวิธีแบบนี้คือคุณเลือกน้ำอัดลม4วิธีงานก็จบ คุณเลือกชาเขียว3วิธีงานก็จบ เราก็จะมาบวกกัน4บวก3เป็น7วิธี มันก็เหมือนไปปั๊บแล้วเห็นมีน้ำ7อย่างวางเรียงกันอะจะหยิบขวดไหนมาก็ถูกหมด แต่ถ้าหนูบอกว่าอ้าวไม่ใช่คูณเหรอคะ4คูณ3ถ้าคูณมันจะแปลว่าเราเลือกน้ำอัดลมเสร็จ แล้วเราเลือกชาเขียวต่อ ซึ่งมันไม่ใช่ครูต้องการแค่ขวดเดียว เป็นน้ำอัดลมหรือชาเขียวก็ได้ เราต้องใช้หลักการบวก 2. ซื้อน้ำ1ขวดให้เป็นน้ำอัดลมและชาเขียว หนูนึกภาพดีๆนะ เอาขวดเดียว แต่เป็นน้ำอัดลมแล้วก็ชาเขียว เป็นไปได้ไหมขวดเดียวมีทั้งน้ำอัดลมและชาเขียวในนั้น ไม่ได้ นี่คือศูนย์วิธี เพราะมันไม่มีทางที่1ขวดจะเป็นน้ำอัดลมและชาเขียว เหมือนไอ้ไปหยิบไพ่มาใบหนึ่งเอาให้เป็นสีแดงและสีดำอยู่ในใบเดียว ศูนย์วิธีเลยเป็นไปไม่ได้ ถูกไหม3ไปซื้อมา2ขวด เป็นน้ำอัดลมแล้วก็ชาเขียว ความหมายของมันก็คือว่า เด็กต้องซื้อน้ำอัดลมมา1และซื้อชาเขียวมา1ซื้อน้ำอัดลมมา1และซื้อชาเขียวมา1ถึงจะตรงตามเงื่อนไขเฮ้ยไปซื้อมา2ขวดเอาน้ำอัดลมแล้วก็ชาเขียว ถ้าเขาซื้อน้ำอัดลมเขาจะเลือกที่4วิธี งานยังไม่จบเพราะมันยังซื้อไม่ครบ2ขวด เขาต้องบังคับซื้อชาเขียวอีก1ขวดจึงต้องใช้วิธีคูณกับ3จำนวนวิธีในการซื้อชาเขียว4คูณ3ก็เป็น12วิธี ข้อ 4 เฮ้ยไปซื้อมา2ขวดเอาน้ำอัดลมหรือชาเขียวก็ได้ซื้อมาเถอะ หนูว่าเด็กจะซื้ออะไรกลับมา ถ้าซื้อน้ำอัดลม2ขวดถูกไหมเอาก็ถูกก็อาจารย์บอกซื้ออะไรก็ได้ดิน้ำอัดลมชาเขียวก็ได้ ถ้าซื้อชาเขียวมา2ขวดถูกไหมอ้าวก็ถูก ผมว่าผมซื้อน้ำอัดลม1ชาเขียว1ดีกว่าเผื่ออยากกินทั้ง2แบบก็ถูก เพราะฉะนั้นโดยคำสั่งนี้มันแบ่งออกเป็นงานทางเลือก3ทางเลือกตัวใดตัวหนึ่ง น้ำอัดลม2งานก็จบ ชาเขียว2งานก็จบ น้ำอัดลม1ชาเขียว1งานก็จบมันถึงเชื่อมกันด้วยเครื่องหมายบวก ทั้ง3ทางเลือกงานถือว่าจบหมด ทั้ง3ทางเลือกงานถือว่าจบหมด โอเค เดี๋ยวจำนวนวิธีเราขอติดเอาไว้ก่อนเพราะว่าข้อนี้เราต้องใช้ NCR ใช้ NCR เลือกจำได้ไหมเมื่อก็ตามที่หยิบ2อันขึ้นไปต้องใช้ NCR